เฮ้ยเดี๋ยวก็สุดหางตรงนี้
Ich glaube,
เฮ้ยป้าไปนั่งไป โอ้ดุ้งขึ้นเด้อ มืด นู่นน่ะ
Ja, Mann.
อูบานใช่ไหมเลยมืด
Ja.
โอ้สี มีกี่สีลูก
Oh,
สี่ มีสี่สี
Junge, in der Berliner U-Bahn In der Essener U-Bahn hat man gar nichts.
อีกหนึ่งนาทีใช่ไหม
สอง
ก็ได้นะหนึ่งนาที
หนึ่ง
ชอบชอบนั่นกดเขา ชอบพิษกดเขา คนลงเยอะลูก นี่เราไปคันนี้ไหม เบอร์อะไรไปทางไหนทางนี้ ไปเอสอะไรลูก
Auf Gleis drei S sieben nach Ahrensfelde über Berlin Hauptbahnhof, Friedrichstraße.
อันนี้รถฮอลแลนด์เหรอ ฮอลแลนด์ไหม ไม่เคยเห็น พี่วาดโอ้ลูก เขาเรียกรถไฟพี่วาดป่ะ ตอนนั้นว่ามาถามป้าป้าป้าบอกพี่วาด คันนี้นี่ โอลีคันนี้นี่ ขึ้นข้างหลังอีกแล้ว อ๋อรถด่วน โอ้ยาวมาก
Kein Gänseblümchen.
อือฮะ น่าจะปลูกดอกไม้เนาะทำไมเขาถึงไม่ปลูกดอกไม้ฮึโอลี เบอร์ลินไม่มีดอกไม้เลยเนาะเบอร์ลินไข่บูมมัน
Mama, so eine Wiese ist viel schöner als irgendwelche Blumen.
เออ
Dass aber hier Blätter rumliegen, das werde ich mich drüber beschweren.
เออ
Ja, aber trotzdem, das ist im Schatten hier. Oder wie verläuft die Sonne?
ดีว่าโอลี ไม่มี
Sonne ist da hinten.
ดี
Ja, aber.
โอลี
Nee, die Sonne geht von da hinten nach hier.
โอลี
Die ist normalerweise in der Sonne.
โอลี
Ach so.
ดีเนาะไม่มีคนมานั่งค่อยกวาดดอกไม้ใบไม้ถูกใบเนาะ
Mama sagt gut, dass hier niemand ist, der jedes Blatt hier immer aufhebt. Wirklich, wenn er, wenn ein Blatt runterfällt, da muss ich jetzt hin.
Weißt du, wozu ich jetzt Lust hätte?
Da hinzulaufen.
Sonnengrill.
อ่ะ โอลีแล้วตำรวจคนนั้นน่ะตำรวจคนนั้นน่ะเขาไม่ได้นั่งใช่ไหม
Papa hat immer jagen.
เออตำรวจคนนั้นเขาไม่ไม่ไม่นั่งใช่ไหมเขาต้องเดินนี่ตลอดใช่ไหมลูกอือฮะ
Aberต้องดู
Machst du mit, Bab?
เนี่ยซูเมลเดล
Berechtigt zu melden ist, wer die Brandstelle angeben kann.
อือฮะ
Ja, stell dir vor, ich komme jetzt.
Das Deutsch, das Deutsch.
<laughs> Ja.
โอ้ต้นไม้ยังสวยเลยเนาะอลีเนาะเอาถ่ายรูปไปยังนี่ ถ่ายรูปยังเนี่ย
Teile.
<laughs>
Schade, hätten wir eine Stunde eher, wenn die Sonne noch so richtig da drauf scheint, ne?
นู่น ปิดถนนฝั่งนู่นอีกแล้วนู่น
Wäre schöner.
โอ้ยเขา เชลฟี่เขาเชลฟี่ เอ้ามีตำรวจเขตคนเดียวหนึ่งข้างหน้าลูก ถ้าไทยนี่เสาไฟโบราณเขาตรงนี้มีป้ายรถเมล์แต่ว่าจอดไม่ได้เมื่อวานนี่ เขาจอดรถเมล์ตรงนี้อยู่วันนี้รถเมล์ไม่ผ่านแล้ว เขาปิดถนน
อืมรถเมล์นี่ ผ่านอยู่
นะ
โอ้
เดี๋ยวเราไป เราไปถ่าย ตรงนู้นอีกสะพาน